มึงไปสิโดดได้เบิ่งบัดเนี่ย เยี่ยม
โดดโฮมเก่งๆอะมีแต่บอกว่า
แม่น
ไปสิโดดให้เบิ่ง
โดดจนแพ้วะ
เห็นไหม
ว่าน่าโดดกระโดดอ่ะ
โดดไปโดดมาขาดล่มขาด ล่มขาด
ผิดเถียง
ขาดนี่
เข้ามานี่เข้ามานี่ เข้ามานี่ เข้ามาเลย เข้ามานี่
เขาก็แทรก
เขาก็แทรกดี
เราบ่กล้าเสี่ยง
มันสิมาจอบเอาสอง
เราบ่กล้านะ
ที่มาจอบเอาสอง ไปใส่
ได้บ่ได้
น่าเข้าไปไหน
เมื่อถึงที่นี่
เฮ้ยบ่
ถึงไปเลยบ่มีเรามีแต่สองเท่านั้น
บ่
ขึ้นมาถึงแล้วเจ๊งตัวนั้น
ขึ้นตัวนี้
ไปสิโดดเด้
จิโดดจะขึ้นตัวนี้มันบ่กล้าต่อดอก ต่อมีแต่สอง
ไป
ยังเพิ่งขึ้นตัวนี้ไปเนี่ยเออเนี่ยกล้าต่อบ่นี่
เขาก็จะไปบังคับกินสอง
ไปนี่
เอ้าสามแม่
เอาทำไหม
เอาไปเก่ง
เอาอีเลีย
เออ
ไปเลย
อ่า
เอาพี่เอาเด้ไป
หักขาเขาเนาะ
กิน
ไปหาขาไหม
โอ้ย
เอาไปเก่ง
เนี่ยมันพี่จะถามเท่า
ถามเท่าจังไหนมันก็กินได้อีกอ่ะ
กิน
โอ้
เว้ยไฟ
ของเขาก็ไม่เอาของเขาออกโอ้ย
เราก็ได้การอยู่
โอ้ย
กิน
เล่นหมากฮอสกลุ่มนี่ท่านเบิร์ดเลยดูไว้ในเจ
ครับนี่
เป็นเหมือนกันหมดแหละทุกคนอ่ะ กูยังเป็นเลยบางทีวางให้กินต่อหน้าเลยแหละ หมากแพ้หรอวางแต่ โอ้โห ต้องเดินเร็วๆนะ ขนาดกินสามยังกวาดไปสี่เลยคิดดูแล้วกัน
กินโลด
กินสองก็กวาดสาม
เงี้ยหรอ
กินอย่าไปเติมกินทีเดียวเลย
ลุย
ยกไปแล้วกวาด
มับ
ลุย
เอากินดิเนี่ย
กินกินมาโลดฟรี
ยังไม่ฟรีหรอก
ไม่พี่อัดไปอัด
โดดหอม
เอาเค็มไว้ กิน
เอา
กิน
ตามไปก่อน
กิ อย่าเข้ามานะ
ไป มาเลย
ไป
เอ้า ฟรีนี่น่ะ
ฟรีหยัง โอ้ย
เอ้า ก็แม่นบ่
แม่นตัวเนาะ
เออ เจ้าย่างไปให้เขากินฟรีเองนี่ล่ะ
ข้อยก็ว่าฟรีเลยเมื่อกี้
แม่นนี่บ่
เออ
แม่นอยู่นี่บ่
บ่ อยู่นี่
เจ้าย่างไม่ให้เขากินฟรีหยัง ข้อยยังถามอยู่เนี่ย
ข้อยก็ว่าฟรี
เจมส์อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
ผมก็ว่าเจ้าย่างไม่ให้เขากิน บอกยังบอกอยู่ว่าเจ้าย่างไม่ให้เขากินฟรี
เออ ข้อยก็บอกอยู่ว่ามันฟรีเลยน่ะ
ตาย เออ
อะไร
กินมึงนี่
โอ้ย แพ้ข่อยเด้อบาดเนี่ย
โอ้ย หาเอ้ย
เข้าฮอด กินอีก
เออ หาเอ้ย
เอา จะได้กับแพ้ไม่ใช่
แพ้เลย กินมึงนี่แหละ เอา
ไป
ย่างมาพุ่น มาพุ่น
วะ เอามุมแล้ว ทางรถนี่
เออ เราแพ้แล้วมา
มามุมนี่ ผมเป็นหยัง 3-2 มึงสุย่านหยัง
เอ้า กิน
เดี๋ยวก็หักขาอยู่กิน
โอ้ย พี่แหลมเจ้าเจียนายเจ้าเฮ็ดเองเลยว่ะ
แม่นว่ะ โอ้ย บ่รู้ว่าอยู่พี้แม่ แม่นโดดลงมาเนาะว่ะ
เอ้า อะ กินหยัง
เอ๊ะ พื้นรถตู้ผมเนี่ย
เต็มพื้นรถตู้เลยบ่
เออ เขาก็นึกว่าเพิ่นจะเอาไปฉันวัดนะ โยมเขามาถวายอะ กินแล้วก็บอก เขาบอกว่า โอ้ เอาอันนี้มาถวายพระเพิ่นเลยเด้อว่าซั่น
ก็บอกหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อเก็บใส่ถุงเนี่ยเด้อหลวงพ่อ
สุดท้ายลงมาบอก โยม อยู่ในรถตู้
โอ้โห มีลุ้นละอาจารย์ มีลุ้นละ
แดก
มีลุ้นละ เขาว่าได้ฮอตอ่ะ
มันมาหยังวะ
ขึ้นไปเออ
จะบอกว่าอะไรกิน
เขาฮอตอะไร
ไปเขาฮอต ไม่ต้องขึ้นยากเออ ไปเขาฮอต เดี๋ยว
เดี๋ยว มึงเอามือออกไปเดี๋ยว ข้านี่
เขา
เขากินไปเลยพี่
แดกคอมึงนี่ เด่นกับไผ มึงบ้า
สมหนาบ่
โอ้ย ย่างเลยแม่ ย่างเพียง นั่น
หูหนวกอ่ะ
แดกคอมึงนี่
เออ นี่ใส่ท้องฟ้านี่
เออ มึงจะไปไส มึงอย่าคิดจะออกมากินกูนะ มา มา
จานต่อ ต่อ ต่อ อุดขาฮอตเลย ต่อเนี่ย
มันสิบ่แล่นบ่อีพอ
นี่แม่ต่อแต่นี่แม่
หมากย่างบักหลายนึงกินยังหลาย ถ้าบ่ย่างก็ได้จะอยู่นำมันนี่ล่ะ
เอาเลย เอาเลย
เนาะ นี่
อ่ะ กินสองของผม
เอ้า ยังวะ
เฮ้ย วายไปอุดไว้
เอ้า
แพ้บาดเนี่ย
ไป
ย่างแผง ย่างแผง
ย่างเพียง
โง่ขึ้นไปผุนไปอยู่ว่าเหมือนตายยางเหรอเออ ไป
ยังเพียง
ตั้งไม้ซะเสือ
โอ
เดี๋ยวล่ะ
้
อีกคันนึงอ่ะ มึงยางนี่
กาวัด เอาเสมอ
เสมอเตยวะ
เสมอเสืออ่ะ
ยังเพียง
เอา
ยัง
โอ้
เป็นไปได้ไง
เพียง
ยอ้วม
ยังเพียง
โอ้ ยเป็นไปได้ไง
โอ้ยพ่อเป็นเบมไหนมึงยางผิด
เอาไป
มึงต้องยอมรับแม่
ย่างถือตัวย่างผิดกับไปจังซี่ตัวเนาะบ่เบิ่งสิ
มึงต้องยอมรับอ่ะ
เนี่ยคันย่างจังซี่ยังย่างผิด
ยอมรับได้อ่อนก็อ่อนไปที่ล่ะ
กูบอกมึงแล้วอ้วมมึงอย่าอ่อย
บ้า
โอ้ยบ่ได้ว่านี่
มึงมาต่อได้บ้านเอาม
มึงอย่าอ่อย
ึงมาต่อกับไผมาต่อกับไผ
โอ้ยบ่ได้เลย
ต่อแม่
ชนะชนะต้อง
ไล่กิน
เหลือ
ให้ขาด
เลย
ใจเนี่ยเนาะ
มึงอย่าอ่อยมึงอย่าอ่อย
ไปเลยวันเฮา
คุณทาเรียกใจเลยเนาะ
มันในแง่สว่างเนี่ยก็เมิดป้องไปเลย
ไล่กินเลย
ไว้กินหรือเปล่า
มัวมันกินนะ
เอาแม่สองเท่าโอ้ย
ว่าเอาสองเท่า
บ่
เนี่ย
มาเข้ามาดิ
ไปของวัดไปของวัด
เนี่ยมันอ่อยแบบเนี้ยแล้วบักเสือชนะมันเสียงดังเลยว่ะตอนนี้
ไปวะ อืม
ชนะเขาแล้วว่าเอาอ่ะเพราะเขาชนะเสียงดังเลยแบบนี้
เครียดในเขาอีกแบบมันยั่วมก็ได้มันเนี่ย ที่การต่อมานั้นมัน
เนี่ยเมื่อกี้มาพัฒนาไปแล้วบัตรนี้มันคิดหลายอีก
ต่ออยู่แล้ว
หมอ
แล้ววางแผนเนี่ย
หมอเฮ็ดหยัง
เล่นฮอต
รู้อยู่ว่าเล่นฮอต
ไปทางนี้ก็น่า
มึงเฮ็ดได้นี่มันนี่ต่อกูดีกว่า
ไป
นี่ไหม
เขาวัดเออ เป็นกันต่อแล้วนะเออ
ต่อสร้างมันเพียงมึงต่อโลดแล้ว ต่อพ่อสำนีบ่ ทำนีตอน ต่อเป็นแต่มึงนี่บ่นี่เขาแดกพ่อมึง อย่ากินกูนะ
เอาคือพวกเขากินกัน
มันกินคือกัน เขากินมันเบิดบ่เนี่ยเอา
เอาเฮาก็บ่ไปเขาฮอตสองเลยวะ
เรื่องของมึง กูสิรู้ตีเอ้ากำลังจะกินหนาวไง
นี่ก็ เขาฮอตไป
นี่คือเขาแดกคอเนี่ย
เขาตานี่บ่ เขาตานั้นมันจะกินนกบุญ
กินทางไหนทางมันเอาหลายโตปานนั่น
ปล่อยเลยบ่สองนี่วะ
มันจะมัน ปล่อยโลดบ่ปล่อยสามมึงปล่อยสามโลดเอา ห่วย
โอ้มันสิอยู่บ่เนาะ
จากแล้วกูบ่รู้คือกันล่ะ
มันบอกว่าจบอยู่กัน
ไปเอา
เอ้าบ่ได้กินจ่อยว่ะ
เอออยากละมาก
อีหยัง
ไปเขาวัดมึงอ่ะไปเขาวัดหาที่เรียนไปเขาวัดเออ
นี่เฮ็ดหยังนี่คือตอกันสับลาบอยู่นี่
ไป
กระมุม
ไปเขาวัดหมูเขา
ขามา
ถามไปตาแปดอ่ะถามตาแปดเออ
ไป
เอา ต่อซะนี่ เฮ็ดหยังกูอีกนั่น
เออ
ไป
คือแล้ว
เขากิน
บ่เอาเขากินกูติล่ะ
โอ้ยปวดพูดเฮ้
เอาแม่ว่า
บ่ได้
ตกไป เอาแม่
เดี๋ยวตกนี่เนาะเอาบ่เออได้
แม่พี่ก่อนเออ
นั่นแหละแย่นั่นก่อนเออนั่นแหละแย่ตัวนั้นนะ
อยู่ เอาโอเค
กิน
เอา
กิน
1 2 3
เขากินเท่าไหร่เถอะ
คอยบอกให้เขาวัดตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว
เอาไหมนี่
นี่ยังคือเต้นยอมเนี่ย
มันอยู่ไกลกันดิเต็นแห้งเลย
เขาฮอต
เพียงเอา
เฮ้ย
ไปไปไป ไปเต้น
เอามาเต้นดูเปล่าแท้ จะเป็นอย่าง
เดี๋ยวนี่ไงนึกว่างูเขียว ใครเอาไปใส่แก
เอา
เจ้านี่ก็บ่เก็ตเนาะ
ใครไปโยนใส่เนี่ยมันก็วิ่งมันก็กลัวดิ
กูได้ยินแต่เสียงไอ้ริวหัวเราะไอ้ตอนที่มอเตอร์ไซค์ใครถ่ายไว้เนี่ยวันนั้นอ่ะ
มันเลยตาย
มีเสดิร์ดเลยมีเสดิร์ดมึงคนที่ไหนวะมีเสดิร์ด
ดีไม่พีเสด็จ
มีเสดิร์ดด้วยไหมล่ะ
ขันมันเขาฮอตตั้งแต่แรงจะนาแล้ว
สั่งไหมโอ้ย
โอ้เสียเวลา
สู้ซี่เนาะคุณ
เดี๋ยวกิน
เศร้าจ้า
มึงยางสีเขียวที่มันจะกินมันอ่ะ
อ่ะขอยอมขอยอมขอยอม
เนี่ยยอมแล้วก็ได้ยอมแล้ว
โอ้
ดีใจอยู่
ซื่อบื้ออีดีบ่
เกมมึงมาไม่ทันนะเมื่อกี้ก็ได้เดี๋ยวเรียกมึงอ่ะ
เออไม่รู้แต่เห็นเมื่อกี้โดนสาบไหม
วันนั้น วันนี้11 ดาวันนั้นน่ะมึงต้องมาแก้มือแล้วจะมาต่อกูใช่ไหม เงียนบอกว่า ต่อทำไม
บ่ละตีสอง
ต่อทำไมครับ นี่กูเป็นพ่อใหญ่แหลมเด้อนี่
อย่าพาดพิงเพิ่น
เอากูลังจิเขากินนี่
อย่าพาดพิงเพิ่นบอกหลายเทื่อแล้ว
นี่
อย่าพาดพิงเพิ่น
มึงเป็นพ่อใหญ่แหลมนะ
อ้าว
ไปเฮา
จักไผเป็นไผละ
ไปขอไว้ดิเนี่ยโอ้มาพี่ว่ะ
โอ้ยเรียนไปอย่างทั้งคุณ
ตั้งแต่โอ้ย
โอ้ยมาพี่ไหม
โอ้ย
เปียบนเรื่องมาเนี่ย
ไป
เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาอะไรกินเลยบอกวะ อะไรกินเลย อะไรกินเลย ไปเขาจะไปตัวใด
เฮีย เป็นไรกินกุยสา
อะไรกินจะบ่
ไป
อะไรกินกุยสา
ตายแล้ว กินแบบไหนเนาะ
ว้า โว้
เอาก็ไปบ่ได้
เอออะไรกินแบบไหนนะ
ไปไปปล่อยเขา
ก็เห็นยังนะ เอา
กิน
ให้เขากินเลยบ่
ให้เขากินเลย
กินตัวมันก็กิน
กินแต่แม่
กินได้ไหม
กินแต่แม่กินกินทำแม่
กินแต่แม่
คือไอ้แนว
กินแต่แม่
โอ้ยกินไหนไป
นั้น
เออ
เลยเออ
เอา
เอาไปได้เลย
เอา
มันจะได้บ่เว้า
อ่อนแห้งดีว่ะ
เออ
กูบอกมึงแล้วมึงให้มันชนะ
ยังไปจะมาได้คืออะไรเขาฮอตเฉย
เรียนลูกศิษย์ลงมามาทีนี้
เขียนลงมาบ้าง
ว่าไงลูกศิษย์เข้าไหมแก้มือกับมันแม่นทำไหม
เต้นเต้นเอานี่เอานี่อย่าให้มันเข้ามาดอก
เออเอาให้มันหู
เล่นแต่กูแพ้งั้นนะดูทำไมต่อต่อนี่มาต่อเอามา
บุญอ่ะบุญอ่ะโอ้ยอ่าน
เออ
เอาบ่เข้ามานี่ดิ
บ่เข้า
บ่เข้าแล้วแต่เจ้าได้บาน
ขาดมากเลยเนาะลูก
มันเป็นพ่อใหญ่แหลมเลยนี่ไปนี่เอา
อ่านอ่ะบุญอ่ะไปบาดวิ่งแล้วอีก
ต่อเลยบ่วะ
ผัดทิ้งเลยบ่
จะต่อใส่มึงจะต่อใส่กูอีก
ไปสั่น
แดกคอมึงนี่
แม่งคือบ่ต่อมากูบอกต่อไปกัก
เขามานี่แม่อยากกินน่ะ
เดี๋ยวไปอ่านให้เขา
อ้าว
หวย
มันไม่เข้าแล้วว่ะ ไปขยับเข้ามานี่นะกูดนี่
ว่าดึงสอง
เอาหาง
ขังไว้นี่พร้อม
ห้องนี่นั่งมาได้น่ะ
ห้องกันยังวะ มันจะกินตัวใดวะ
โอเค
ไปไม่ได้
เอาป้องเลยเนี่ย
ไปไม่ได้
โอ้ย เอาคือตันแนวนั้นปะ
ไปไม่ได้
โอ้แพ้เขาละตานี่เกมเอ้ย
โอ้ ย
ห้องกลางๆห้องเอียง
ห้องลูกอู้
ห้อง
มาเกมมามึงมา ล่อลูกพี่มึงดิ มึงอัดให้น่วมเลยนะเอาซิวบนหน้าผากแตกเลยเด้อ
โอ้ บักนี้ก่อน
บางเอียงก้อนไปเลยคันเปียมันไอเขา
มึงระวังสำเนียงนะ